ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพระท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แสดงความห่วงใย และประสงค์ที่จะเห็นการตื่นตัวของทุกภาคส่วน รวมถึงพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่ เพื่อให้มีส่วนร่วมในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อ และพื้นที่การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยใช้พื้นที่ตำบลหมู่บ้านเป็นฐานในการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดและเพิ่มพื้นที่ปลอดภัย
ครับการดำเนินโครงการหมู่บ้านไม่มีโควิด -19 หรือว่าหมู่บ้านสีฟ้า เป็นโครงการเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ในพื้นที่ในการเฝ้าระวังควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยจังหวัดมอบหมายอำเภอในฐานะ เป็นศูนย์ควบคุมโรคติดต่ออำเภอบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนโดยเราไปเน้นที่ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อสม.ในพื้นที่ ซึ่งก็ร่วมกับทางรพ.สต.หรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่ รณรงค์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับบุคลากรก็ประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยแล้วก็ทางอสม.รณรงค์ในการป้องกัน โดยการ เน้นไปที่ พื้นที่ที่ผู้ที่เดินทางมาจาก กลุ่มจังหวัดที่เสี่ยงให้รายงานให้กับอำเภอ
ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือสวนสมุนไพรของรพ.สต.บ้านสำโรงนะครับผมจะมาพูดถึง เรื่องสมุนไพรใกล้ตัวใกล้บ้าน ที่สามารถปลูกได้ทั่วไปและก็ ในหมู่บ้านของเรา ที่มาที่ไปก็คือรพ.สต.เราส่งเสริมโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมือง ส่งเสริมให้มีการปลูกสมุนไพรใกล้บ้าน และกินเองมานานแล้วครับหลายปีก่อนที่จะมีโควิดอีก แต่พอมันมาจวบเหมาะกับโควิดไม่เข้ามา สมุนไพรที่เรามีอยู่แล้วก็คือฟ้าทะลายโจรกระชายขาวพวกนี้ขิงข่าตะไคร้กะเพราแดง พวกใบชะพลูพวกใบบัวบกอย่างเงี้ยเราปลูกมานานหลายปีแล้วเพราะได้รับการส่งเสริมจากอบต.คูเมือง โดยรพ.สต.บ้านสำโรงเป็นตัวแปรตัวกลาง ตัวให้การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร แต่มาระยะที่โควิดเข้ามาระบาดเนี่ยจึงรู้ว่าฟ้าทะลายโจรและกระชายขาว มีตัวยาที่สามารถยับยั้งไวรัสต่างๆได้หลายอย่างที่ใกล้ตัวที่ผมพอจะพูดได้ก็คือเกี่ยวกับไข้หวัด หรือมีไข้ไอจามเจ็บคอหรือหวัดจะลงคอนี่ก็ ใช้ฟ้าทะลายโจรช่วยได้ครับ หัวหน้าศูนย์พักคอยอบต.คูเมืองนะครับ เป็นศูนย์ CI รองรับ 21 เตียง
ศูนย์ LQ นะคะสามารถรองรับผู้ป่วยได้ 20 เตียง ศูนย์ HI นะคะรองรับผู้ป่วยได้อีก 20 เตียงนะคะ รวมเป็น 303 จุดของตำบลคูเมืองนะคะ ที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ในขณะนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ 61 เตียงค่ะ ทางตำบลคูเมืองของเราได้มีมาตรการการปฏิบัติตนในการป้องกันโรคโควิด-19 คือมาตรการ DMHTT D Social Distancing เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร และ สถานที่แออัดค่ะ M Mask Wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H and Washing ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ค่ะ และ T ตัวที่ 1 Testing การตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย และ T ตัวที่ 2 ไทยชนะ สามารถสแกนไทยชนะในสถานที่สาธารณะได้
บนคูเมือง หมู่บ้านสีฟ้าร่วมใจ เพิ่มพื้นที่ปลอดภัย มหาชนะชัยห่างไกลโควิด